เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราดูวิดีโอใน TikTok เนี่ยมันจะมีข้อความหรือว่าคำอธิบายคลิปจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาบังวิดีโอที่เราต้องการจะดูนะครับตอนนี้ TikTok สามารถให้เราลบข้อความตรงนี้ออกไปได้ จะได้เห็นวิดีโอแบบเต็มๆได้แล้วนะครับ ไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับวันนี้เรามาดูแอปพลิเคชัน TikTok กันหน่อยนะครับสำหรับหลายๆคนที่เล่น TikTok กันก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีเรียกว่าชื่อ user ของผู้ใช้นะครับแล้วก็มีคำอธิบายคลิปหรืออะไรต่างๆที่เป็นแฮชแท็กอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้บางคลิปเนี่ยเราต้องการจะดูจุดสำคัญที่มันอยู่ตรงบริเวณที่ข้อความเนี่ยแล้วมันบังพอดีนะครับ TikTok เขาก็เลยมีฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมาใหม่นะครับที่เราเรียกว่า โหมดเคลียร์นะครับถ้าเรากดเข้าไปในโหมดเคลียร์นะครับ วิธีการกดโหมดเคลียร์นะเรากดค้างไปที่หน้าจอก่อนกดไปที่วิดีโอคลิปเลยกดค้างไว้กดหน้าจอค้างไว้มันก็จะขึ้นเมนูคำว่าโหมดเคลียร์ขึ้นมาให้เรากดคำว่าโหมดเคลียร์เข้าไปนะครับทีนี้พวกข้อความหรือว่าอะไรที่อยู่บนหน้าจอของ TikTok เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรากดไลค์กดหัวใจกดข้อความอะไรต่างๆนะครับเมนูอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นวิดีโอแบบเต็มๆถ้าเราต้องการจะกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมเพียงแค่เรากดสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านข้างนะครับ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีขีดเนี่ยเรากดปิดตรงนั้นมันก็จะกลับมานะครับหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็เลื่อนไปวิดีโออื่นเลยนะครับเลื่อนไปวิดีโออื่นมันก็จะหายกลับมาเป็น แบบปกติเหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ